พอฟังนะบันทึกด้วยครับ ให้บันทึกในคำคัดค้าน กรรมการฉีกให้ กรรมการอย่าไปบังคับให้เขาเห็นคล้อยตามนะครับ เขาอาจจะใช้ตามที่เราทักท้วงก็ได้หรือเขาจะยืนตามเขาแต่ต้องมีคำตอบ และต้องปรากฏในคำทักท้วงด้วย ก็บันทึกไว้ นะครับ อันนี้เรื่องผู้ช่วยของท่านต่อไปเรื่องของท่านครับ
18 นาฬิกาของแรก
ของวันก่อนวันเลือกตั้งใช่ไหมครับ6 โมงเย็นของวันที่1ต้องหยุดคำว่าหยุดหาเสียงหมายความว่าไงครับ หนึ่งห้ามเคลื่อนไหวห้ามใช้เสียงในการหาเสียง ป้ายที่ติดนั่นแหละครับ ถ้าเก็บได้เก็บครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถ้าเก็บไม่ได้ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันเป็นที่เคารพสักการะ
อันเป็นที่เคารพสักการะ
ของชาวอุบลราชธานี
ของชาวอุบลราชธานี
ได้แก่
ได้แก่
พระเจ้าใหญ่อินแปง
พระเจ้าใหญ่อินแปลง
พระแก้วบุษราคำ
พระแก้วบุษราคำ
ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
และเจดีย์
แมนยู อะไรแมนยู ครับยกมือดูครับ